ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอ ส่งความปรารถนาดี มาอวยพรแก่ ท่านทุกคน ให้มีความสุข มีความเจริญ และความสำเร็จ สมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ข้าพเจ้า ขอ ขอบใจท่าน เป็นอย่างมาก ที่ พรั่งพร้อมกัน มาให้ กำลังใจ แก่ข้าพเจ้า ในคราววันเกิด ด้วยความหวังดี จากใจจริง น้ำใจไมตรีจิต ที่ทุกคน ทุกฝ่าย แสดงออก ไปวันนั้น ยังประทับอยู่ในความ ทรงจำของข้าพเจ้า ไม่รู้ลืม ในปีใหม่นี้ ข้าพเจ้า จึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็นคนไทย เราได้ตั้งจิตตั้งใจ ให้มั่นคงอยู่ในความ เมตตา และหวังดีต่อกัน ดูแลเอาใจใส่กัน ช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน ให้กำลังใจ แก่กันและกัน ผูกพันกัน ไว้ อย่างญาติ และ ฉันมิตร ทุกคน ทุกฝ่าย จะได้ร่วมมือ ร่วม จิต กัน สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญ มั่นคง ให้แก่ตน แก่ชาติได้ ดังที่ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพแห่งคุณ พระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่านทุกคน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโรคภัย ให้มีความสุข กาย สุขใจ ตลอดโลกหน้านี้ โดยทั่วกัน
สกสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์เชิ้ตลำลองสีฟ้ามีลายเส้นสีชมพูและสีฟ้าเข้มพาดตัดกันพระสนับเพลาสีดำและฉลองพระบาทสีดำ ประทับบนพระเก้าอี้ด้านขวาของพระเก้าอี้ที่ประทับมีโต๊ะกลมวางพระบรมฉายาลักษณ์ครอบครัวและเชิงเทียนแก้ว ทรงฉายกับสุนัขทรงเลี้ยงคือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สวมเสื้อสีทองหมอบอยู่แทบพระบาทด้านขวา และคุณมะลิแม่เลี้ยงคุณทองแดงสวมเสื้อสีทองหมอบอยู่แทบพระบาทด้านซ้าย ด้านหลังพระเก้าอี้ที่ประทับตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้หลากสีด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับส่วนด้านซ้ายมีผอบทองประดับ ด้านล่างของผอบทองมีตัวอักษรสีทองข้อความว่าสคสพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกสวัสดีปีใหม่และตัวอักษรสีขาวข้อความว่าขอจงมีความสุขความเจริญ Happy New Year ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมงกุฎมีข้อความพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่าความเมตตาเป็นคุณธรรมนำความสุขช่วยปลอบปลุกปรุงใจให้หันษาความกตัญญูรู้คุณผู้เมตตาทวีค่าของน้ำใจไมตรีเอ่ย ด้านล่างของสคสมีแถบสีม่วงเข้มมุมล่างขวามีข้อความกสเก้าปรุงสิบแปด สิบเอ็ด ยี่สิบสองทคห้าห้าพิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรหมบุตรผู้พิมพ์โฆษณา Printed at the สุวรรณชาติ Publishing ดีพรหมบุตร Publisher กรอบของสคสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถวส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม